สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ คือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆ รับชมรับฟังรับพลังงานดีๆ จากไพ่พรหมญาณได้เลยนะคะ ปักหลังเดือนธันวาคมนะคะ เราจะมาดูกันว่า ส่งท้ายปีเก่านะคะ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูเริ่มจากการงานนะคะ ดูซิว่า ส่งท้ายปีเก่า ด้วยความปังอย่างไร <laughs> ดูซิว่าการงานจะเป็นอย่างไรส่งท้ายปีเก่านะคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีกุมนะคะ การงานปักหลังเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกเทพบุตรยุติธรรมนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะพระแม่แมงป่องนะคะ และไพ่ใบที่3นะคะกามเทพ กามเทพนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะช่วงนี้นะคะอาจจะมีความเหนื่อยสักหน่อยนะคะสู้และอดทนนะคะสิ่งที่ตอบแทนมามันจะเป็นของขวัญอันล้ำค่าเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะความขยันของคุณมันส่งผลที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะจะได้ตามเหตุตามผลนะคะคุณขยันอดทนมาทั้งปีนะคะการงานก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะเป็นที่ รักของเจ้านายได้ของขวัญได้รับความยุติธรรมนะคะกับสิ่งที่คุณทุ่มเทหนักมานานนะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะมีเกณฑ์จะมีอะไรเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจถึง2งาน2ตำแหน่ง2ทิศทางก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเลือกสรรให้ดีเลือกในสิ่งที่ชอบเลือกในสิ่งที่ คุณอยากทำจริงๆนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีภาวะของการต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ เลือกแล้วก็ใส่เกียร์ให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่นะคะเพราะว่าชัยชนะหรือความสำเร็จนั้นมันรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะในใครหลายๆคนนะคะปักหลังเดือนธันวาคมอาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็เป็นไปได้ด้วยเลยนะคะ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่มีการได้สิ่งที่ถูกใจมีการแบบโอ้ยมันหายเหนื่อยมันได้รับความยุติธรรมจากสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ การงานดีนะคะ ได้รับความยุติธรรมนะคะคุณขยันผลตอบแทนมันก็ไปในทิศทางที่ดีถ้าคุณ ไม่ขยันนะคะมันก็ตามนั้นนะคะสาธุนะคะใครที่เกี่ยวกับอะไรกับราชการหรือว่าการขึ้นลงขึ้นศาลการใช้คดีความการใช้ทนายความไม่ใช่การใช้คดีความนะการใช้ทนายความจะไปในทิศทางที่ดีนะคะถึงแม้แต่จะเครียดวิตกกังวลนะคะแต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสาธุนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง การเงินนะคะมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะในปักหลัง เดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมนะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องปวดหัวเข้ามาสักหน่อยส่งท้ายก็เป็นไปได้ด้วยนะคะในใครหลายๆคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางเนาะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็ดีนะคะ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องเงินนะคะเรื่องเงินจะเป็นอย่างไรส่งท้ายปีเก่าปักหลังเดือนธันวาคมเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินพระวิษณุกรรม โอ้ย พระแม่โพสพแล้วก็พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ อู้ <laughs> ไม่พอจะพูดอะไร <laughs> ยังไงดี ไพ่สวยมากเลยนะคะน่าจะมีความสำเร็จในเรื่องการงานนะการเงินนะคะมีเกณฑ์ที่แบบขึ้นสุดได้เงินก้อนใหญ่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีการได้ซ่อมบ้านมีเงินมาโปะบ้านมีเงินมา แก้ไขปัญหามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแก้ไขปัญหาเงินที่มีอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้โบนัสก้อนใหญ่นะคะเนี่ยชาวราศีกุมใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่บ้านที่ดินหรือแม้แต่การรีโนเวทบ้านใครทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินก็จะสำเร็จดีนะคะคือเหมือนแบบการเงินนี้ขึ้นสุดนะคะจะไปในทิศทางที่ดีมากมีความสำเร็จมีเกณฑ์ได้เงินจากครอบครัวมีเกณฑ์ได้เงินจากหน้าที่การงานนะคะมีเกณฑ์ได้เงินออนไลน์เงินทางไกลนะคะใครรอเงินใดอยู่นะคะมีเกณฑ์หลายคนมีเกณฑ์คาดหวังขอพร ก็จะได้สำเร็จตามนั้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าไพ่ขึ้นสวยมากพระแม่โพสพคือไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับพรหมญาณนะคะใครจะรวยก็ชั้นสี่เลยนะท่องไว้นะคะฉันรวยมหาเศรษฐี <laughs> มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่และความสำเร็จทางหน้าที่ การทางการงานพูดอะไร มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องเงินนะคะที่รอคอยที่คาดหวัง ก็ขอให้คุณได้โบนัสก้อนโตนะคะส่งท้ายปีเก่าไปเลยสาธุนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรนะคะความรัก เงินดีละ งานก็ไปได้สวยนะคะ ความรัก ไพ่ใบแรกนะคะ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะความรัก ไพ่ใบที่2นะคะเทพพฤหัสบดี และไพ่ใบที่3นะคะ หนุมานคนโสดช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์นะคะแต่คุณรักความโสดนะมีความกดดันมีความวุ่นวายใจสับสนอยู่นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็อยากมีคู่นะแต่ว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่ามีความแบบ สับสนเอาไงดีไล่ล่าตามหาคู่ก็เป็นไปได้สำหรับคนโสดนะคะแต่ว่ายังไม่เจอ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับพวกชาวต่างชาติหรือเกณฑ์การเดินทางนะคะเจอคนที่มีเสน่ห์นักธุรกิจก็เป็นไปได้แต่คุณก็ยังสับสนนะเอาไงดีคุยดีไหมคบดีไหม มันเป็นภาวะของความกลัวแล้วก็รักความโสดด้วย หรือคุณอาจจะมองถึงตำแหน่งหน้าที่การงานมากกว่าความรักก็เป็นไปได้สำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวอยากปลีกวิเวกนะคะมีความแบบกดดันก็อย่าไปกดดันคู่ของคุณหรืออย่ากดดันตัวเองนะคะปล่อยปล่อยวางบ้างก็ดีนะคะ อยู่คนเดียวสวดมนต์ก็ดีนะคะ ในใครหลายๆคนแบบวุ่นวายใจสับสนอยากจะแบบ ถอยหลังมาสักก้าวนึงเพื่อความสงบก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันเติมความหวาน เติมความเอาใจใส่ก็ดีนะคะ ความรักจะได้ไปในทิศทางที่ดีเนาะ เพราะว่ามันมีภาวะของความแบบกดดันกันตึงเครียดกันสักหน่อยหรือแบบว่า ถ้าอยู่คนเดียวมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีภาวะแบบนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากมีปัญหาหรือว่าอยากความรักราบรื่นก็ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะ บางคู่ก็อยู่เหมือนเพื่อนก็เป็นไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใส่ใจความโรแมนติกแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ จะได้ไปในทิศทางที่ดีเนาะแล้วนี่คือส่งท้ายปักหลังเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่านะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ